ผู้โดยสารจากสถานีหลังสวนปลายทางสถานีธนบุรีค่ะ ท่านผู้โดยสารที่ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วโปรดจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่1ค่ะ
รถไฟธรรมดาขบวนที่ 254 นะครับ ต้นทางหลังสวน ไปทางธนบุรีนะครับกำลังจะเข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่ง วันนี้ทำขบวนโดย Alstom นะครับ นี่นะครับ Alstom 4405
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดจะเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่254อยู่รับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีหลังสวนไปทางสถานีธนบุรีค่ะ
วันนี้ผู้โดยสารขึ้นลงค่อนข้างที่ จะเยอะพอสมควรนะครับ
ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุกของบางตาลภูมะเดื่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ตอนนี้ 254 กำลังเข้าโค้งบ้านโป่งนะครับ เพื่อจะไปเข้าจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกเป็นสถานีต่อไป ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องหนอมไหนชาแนลนะครับ ฝาก เพื่อนเพื่อน FC นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ